มาเบิ่งควายพี่น้องมาเบิ่งควาย ควายกำลังกินหญ้า มันเกี่ยวหญ้ามาให้ควายในป่าอ้อยเนาะพี่น้อง ป่าอ้อยเนี่ยหญ้าหลายพี่น้อง นี่สองแม่ลูกสองแม่ลูก <laughs> อยากอยากกินน้ำข้น <laughs> อยากกินน้ำ <laughs> ย่านเจ้าของว่าอิ่ม <laughs> เอออ่ะอันนี้เห็นแล้ว อันนี้เห็นแล้ว นี่เห็นแล้ว อยากกินแท้ อ่ะอันก็มาแล้วนะนะมาแย่งเขากินแล้ว เอาไอ้ตัวนี้ย่านตัวนี้ ตัวตัวนี้ย่านตัวแม่เฒ่า แม่เฒ่ามาแย่งเขากิน <laughs> ตัวนี้ เอ้ยทางพุ่นก็อยู่พุ่นพี่น้องว่า กินอยู่พุ่น น้ำก้นเลยคน อ่ะตัวนี้เขาหากินเองตัวนี้ กำลังไปอ่ะ อืมช่วงนี้กำลังน้อยๆพี่น้องเลย กำลังกินหญ้า แม่ลูกอ่อนทั้งสองเลย นั่นก็แม่ลูกอ่อนทั้งหน้านะ อันนี้ก็แม่ลูกอ่อนคือแม่ลูกเขาก็บ่จักตัวนั้นเป็นตัวน้อยแต่ว่าเขาก็ใหญ่เลยนะเป็นแต่มีลูกแล้ว เป็นแต่ใดก็ว่าลูกเขาหันละนะพี่น้อง อันนั้นตัวแม่อันนั้นตัวผู้ตัวน้อยๆตัวผู้ ตัวใหญ่เติบจังน้อยนะตัวแม่ โอ้เล็มหญ้าดี เล็มหญ้าดีดิ เอาเบิ่งควายพี่น้อง ซุ่มนี้เล่นเล็มน้ำทาง ซุ่มใหญ่นี่ ทางนั้นซุ่มใหญ่นี่กินนะก็ลบขึ้นไปละตัวนี้ ลบขึ้นจะไปกินหญ้าน้ำ ยายเฒ่าแล้ว ย่างไปละ ย่างไปแล้ว มีผีเสื้อนำ มีผีเสื้อนำบินไป ลบขึ้นมานำ เอาเบิ่งทางเฒ่าเฒ่า ทางซุ่มเฒ่าพี่น้อง ก็บ่เฒ่าไม่ได้ว่าเขาก็ นั่นล่ะนะ อาจจะของเพิ่น ว่าหลายตัวคือหยังพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ไม่สิบเอ็ดสิบสองตัวบ่คือจังได พาไปเบิ่งควายพี่น้อง มันเพิ่นเกี่ยวหญ้าในป่าอ้อยเนี่ยออกมาให้พี่น้อง ป่าอ้อย ตัวนี้ก็สิเข้าไปละตัวนี้ก็สิกับ หญ้า กินหญ้าก็เป็นนะน้อยๆนี่ อืมกินเป็นตัวละ เออ สองตัวนี้งามพี่น้อง สองตัวนี้งามขนาดเลย เอาเอาเอาส้นกันละหัน ทั้งหมดเป็นแม่ลูกอ่อนพี่น้อง พาลูกออกก่อนหมู่ แม่ลูกอ่อนนั่นน่ะ กับลูกน้อย เนี่ยทางนี้ เอามีแต่คู่ควายแม่พี่น้องเบิ่งตัวนั้นก็ตัวแม่ตัวนั้นก็ตัวแม่ อ่ะตัวน้อยๆนี่ก็ตัวแม่พี่น้อง โอ้เลี้ยง เลี้ยงควายจะเป็นคูณได้แต่ตัวแม่ อืมตัวน่ะ วันนี้พามาเบิ่งควายพี่น้องควาย กำลังเล็มหญ้า นี่ก็เล็มโอ้ยหญ้าดอกขาวก็กิน <laughs> หญ้าดอกขาวก็กิน เนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งคน โอ้ก็มีรถมา รถนี่ก็แก่หญ้าบ่มา เออยังไง โอ้มันไปเก็บถั่วดินเด้อแม่ เก็บถั่วดินมา เก็บถั่วดิน เอา <laughs> โอ้ยเนาะ มืดไปเบิดเลยเมื่อกี้ ไม่ได้ตัดออกบ่ มืดว่าเป็นหยังดอกว่า